สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง พามายามกลับ โดนพี่น้องโดน นี่ครับ เห็นบ่ นอนคูรูอยู่นี่พี่น้อง ใส่ไปหลังเดียวเลยนี่พี่น้อง กลับหลังเดียวคูรูเลยครับ ใส่หมองเก่านะพี่น้อง นี่ครับนี่ เจอมันครับพี่น้อง มันครับหยอดกองเขาครับ นี่ผมจำได้ว่า เทื่อก่อนผมใส่บ่วงไว้ สองหลังนะพี่น้อง ใส่ไว้นี่หลังหนึ่ง ใส่บ่วงไว้นี่หลังหนึ่ง แล้วก็ใส่ไว้นี่หลังหนึ่งนะพี่น้อง เมื่อวานนี้ ผมมาค่ำๆผมมาหายางเลาะใส่ ผมใส่กับพี่น้อง นี่นี่นี่หลักฐานครับ ใส่กับ โดนพี่น้องเต็มเขา ก้านคอเลย นี่พี่น้องนอนคูรูอยู่นี่ สงสัยถือไม่ไหมพี่น้อง น่าจะถือบ้าง ตีซี่นี่พี่น้อง โดนเขาก้านคอเลย ฮะ พอได้ปิ้งพี่น้องพอได้ขัว โอ้ โดน ใหญ่เติบพี่น้องใหญ่เติบเออ ใหญ่เติบพี่น้องใหญ่เติบเออ โอ้ บักใหญ่เลยสงสัยมันคู่ตัวนั้นพี่น้อง ผมได้ไปสุกรนี่ตัวแม่ครับ อืม บักใหญ่เลย โดนเขาเต็มเต็ม ตัวนี้ตัวผู้พี่น้องเพราะผมได้ไปตัวก่อนตัวแม่ ตัวก่อนนี่ <coughs> ใส่บ่วงไว้นี่พี่น้อง หาอยู่โดนเติบบ่มันไปใส่ มาได้อยู่ล่างอยู่พี่น้อง มันมาติดผ้าผ้าลักบ่วงมามามาอยู่มาอยู่ล่างพี่น้อง นี่ครับไว้มันอยู่ข้างในนี่ ผมว่ามันยัง ผมว่ามันมันสิบ่ยังมันยังยังอยู่พี่น้องเมื่อวานนี่ผมย่างเลาะ หาหม่องใส่กลับบ่มีพี่น้อง ก็เลย นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ เบิ่งเด้อ ได้ใส่ไปนี่ เบิ่งผมสิให้เบิ่ง เหยื่อเจอมันครับมันแก้วใส่ล่ะ นี่พี่น้อง เจอมันเกี่ยวพี่น้องสงสัยจะมาแหนฟันเกี่ยว นี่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  เห็นห้อยเห็นห้อยแหนอยู่นี่ นี่สงสัยสิมาแหนหมองนี่พี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ สงสัยสิมาแหนมันเกี่ยวหมองนี่ โดน เต็ม เต็มก้านคอพี่น้องอ่ะ มันพี่น้องมันใส่หลังเดียวโคโลเลย ถือกลับมาสองหลังหาหมองใส่บ่ได้ได้ใส่หลังหนึ่ง นี่พี่น้องเอา พอได้ขัวใส่ไผ่ พอได้ขัวใส่ผักกระเดาพี่น้อง ไอ ผมได้ใส่บ่วงไว้อยู่อยู่พูนผมอยู่ทออยู่ แถวหนองพี่น้อง สี่มือแล้ววนถืออยู่ผ่านผ่านทุกมือเลยพี่น้อง จักมันหนูหรือเป็นหยัง ตอนแรกผมใส่ไว้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ตอนแรกผมใส่ไว้ บ่วงไว้หลังหนึ่งพี่น้อง ผ่านของผมสองมือสามมือซ้อนนะ หลังจากที่มันผ่านในวันนี้ ผมก็เลยเอาไปใส่อีก สองหลังข้องเดียวนั่น เป็นสามหลังมานี้ยังบ่ทัน ยังบ่ถือพี่น้องหลังจากหันมันหมอผ่านอีกเลย จักเป็นหนูหรือมันจนพรนะพี่น้องแต่ว่าอาทิตย์ก่อนนี่ ผมเห็นจนพรนะ ตกใหญ่เลย อยู่คู่น้อง อยู่รุมพี่น้อง พยายามมานี่ สิพ่ออาทิตย์เลย ยังบ่ได้ตัวอยู่ เอา นี่ครับพี่น้องผลงาน เดี๋ยวเจอคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ถือว่ามานะ นี่ครับไม้นี่ ไม้คู่สา ใส่กับลังเดียว โดนเต็ม การคอเลยเอาพี่น้องเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับ